I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
เวียร์ ศุกลวัฒน์ชมวิกกี้เมียดีเด่น ดูแลทั้งลูกและสามีค่ะเป็นคุณพ่อมือใหม่ค่ะ เวียร์ ศุกลวัฒน์เปิดใจถึงชีวิตครอบครัวกับภรรยาสาว วิกกี้ พีมนยา และลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องวิริน ซึ่งตอนนี้ค่ะ อายุเข้า สี่ เดือนแล้วค่ะ งานนี้คุณพ่อมาดเข้มพร้อมมาอัปเดตว่าปัจจุบันสนุกกับการเลี้ยงลูกอย่างมากค่ะ รู้สึกว่าเราเป็นพ่อได้ ส่วนที่ทำคลิปกับลูกเพราะอยากให้มีส่วนร่วมเป็นครอบครัว ยกวิกกี้เป็นภรรยาดีเด่น ดูแลได้ทั้งลูกและสามีค่ะงานนี้ค่ะหนุ่มเวียบอกยอมรับเป็นห่วงเพราะเวลาเราออกมาทำงานเขาต้องอยู่ด้วยกันสองคนและเวลาภรรยาทำงานเขาต้องสต็อกนมไว้เราต้องดูแลลูกฝึกใช้เวลาที่ต้องไปทำงานเราจะคุยกันตลอดว่าใครมีงานตอนไหนกี่โมงเราก็จะคุยกันตลอดว่าใครมีงานตอนไหนกี่โมงค่ะ